โอ้ โอ้ แจ่มเลย เราไม่มีใครไปที่มาร์คสักคน <laughs> มีไหมเนี่ย
เมืองนี้ก็ไม่มีใครมาสักคน
เออสบายมีใครมาผมข้ามถนนไปฟาร์มฝั่งโน้นนะฝั่งที่ดูแห้งแล้งแห้งแล้งนั่นน่ะ
ไปไปไหนก็ไป
<laughs> ไปตายไหนก็ไปโลดอย่างนั้นเหรอ งั้นขอลงบนเครนก่อนแล้วกัน ได้ปะวะ เฮ้ยไม่ได้ ไม่ได้กลางร่มใหม่เลย
Five minutes later.
ก็ไม่ไป
ก็ไม่ค่อยอยากไปหรอกดูจากรถแล้ว <laughs> เชื่อไหมพี่ผมเคยนั่งรถอย่างนี้มาสองรอบแล้วนะ ในเกมเนี้ยแล้วผมตายคารถตั้งสองรอบด้วย
รอบนั้นกูขับไง
<laughs> ไม่รู้แต่รู้สึกว่านั่งรถนี้แล้ว ไม่รอด นี่ถ้าเปลี่ยนจากไอ้เฟืองนั้นเป็นไอ้ นางฟ้านี่กลายเป็นโรลส์รอยซ์นะ <laughs> หน้าขีดด้วย <laughs> ใช่เลยเนี่ย
มึงไม่ต้องดักสะพานนะ
ไม่น่าจะมีใครดัก
ไม่หมายถึงเราอะ <chuckles>
ไม่ไม่น่าไม่น่าจะ
เพราะมันมีสะพานข้างล่างไงอันเนี้ย
ใช่
โอ้โห วง
หนีต่อไป โฮเซน โอ้โหมีคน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  เอ้าโดนฉันนะ
ด้วย
เหรอ อุตส่าห์กลิ้งระเบิดไปลูกเมื่อกี้นึกว่าโดนแล้ว <laughs> ไม่โดนกลิ้งผล
A few moments later.
มามามามันมา
อยู่ไหนละทางไหนทางไหน
ทาง อี
ผมมาทาง E stand by ขึ้นรถไปเลยดีไหมเราเราต้องเข้าวงอะ
รถอยู่ไหน
รถอยู่ทาง E รถเราอยู่นี่รถเราอยู่นี่ นี่เสียงสตาร์ทเครื่องมึงเหรอ
เมื่อกี้กูอยู่ทางนี้กูโดนเพราะฉะนั้น <chuckles>
ย้าย ฝากท้าย เอ็ม โฟร์ ด้วยไม่มี เอ็ม โฟร์ ให้เล่น เอ้ยไม่มีอักให้เล่นเอ้ยไม่มีสองสี่เก้าให้เล่น ใช้อักละอ้าวหาย
อ้าวแม่งทิ้งไปเฉยเลย
หายเฉย ใครเก็บไปใส่ปืนแน่เลย พี่ไม่ได้เก็บ ก็ไอ้นี่แน่นอน
กูเนี่ยแหละเก็บ
อะไรโฮเซนโฮเซน
ฮะฮะฮะ
รถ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 ยิงไงเพื่อน
โอ้โห
เอ้าล่วง้ล่วงจริงด้วยล่วงจริงด้วย
โอ แล้วกูอีกแล้วกูร่วงอีกแล้ว ไอ้ควาย
ล่วงจริงด้วย นี่ขนาดพี่ย้ายที่นั่งหนีแล้วนะ เอ้าคนขับล่วงอ่ะ
อื้อ
โอ้ ยังมองไม่เห็นเลยมันยิงอย่างไหน รถระเบิดแล้วอ่ะ โอ้โหวงแดงอีก
<chuckles>
ชีวิตไม่เผชิญทุกอย่างจริงโอ้โหฝั่งนี้ก็มี มึงมายิงหน้าต่างบานเดียวกูเนี่ยนะ กูไปก็ได้ หินหินหินเห็นไหมหินเนี่ยหินเนี่ยหินเนี่ย หินเนี่ยเห็นไหม โอ้ มีอะไรอยู่บ้างในนี้ มีคา มียาเอายามา มึงใครเนี่ย <laughs>
ใคร มึงเป็นใคร อ่าจอดด้วย อ่าอ่าเพื่อนออกไม่ได้
มึงใครเนี่ย
โอ้โห เออ มึงเป็นใคร มึงมาทำไม
มึงใครแล้วมาปวดอยู่แถวนี้ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ
เอามาอีกแล้ว
มาอีกป่ะ ไม่มาไม่มา อย่าเพื่อนกูตกใจใจเย็นๆเพื่อน
<laughs> แล้วเพื่อนเป็นเหี้ยอะไรไปมาบังหน้าปืนมึงนี่
ไม่รู้
เอาเอาไม่ไม่ได้ยินเหรอ
ใครอีกอะ ใครอีกอะ เพื่อนที่ตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ย <laughs> กูออกมาก็ได้ กูออกมาก็ได้ แล้วไม่รู้ว่าเพื่อนมันจะมาล้อมผมทำไมก็ไม่รู้
เออ ก็ไม่เข้าใจ
มาล้อมซ้ายขวาผมก็ โอ้ยขึ้นรถมาขึ้นรถมา โดนนะโดนนะ เฮ้ยเดี๋ยว ไปปืนใกล้จังวะ
เออหลังบ้านเลยหลังบ้านหลังบ้าน
เพื่อนเดี๋ยวมึงสนใจข้างบ้านมึงก่อน นี่แน่ <laughs> แล้วผมเล็งหน้าต่างบานนั้นมันปีนออกมาพอดี เอ้า
เออ เอาวงเวนเลย
โล่งเลยวง วงโล่งเลย
เพื่อนไม่ได้ไปช่วยนะเพื่อนไม่ได้ไปช่วยนะ
ตายเลยตายเลยไม่เป็นไรตายตายตาย กิวลี่ตาย
แล้วปืนยิงรถถังอะ
ไม่รู้ <laughs> นั่นน่ะเสียงยิงอยู่ฝั่งนั้นน่ะ เมื่อกี้ยิงกิวลี่ขอบวงพอดีวิ่งมันหมอบอยู่ ไอ้กระสุนเหลือโอ้โหร้อยห้าสิบนัดในหลังเพลิง กับคนสิบห้าคน มีเขียวไหม ไม่มีสุนเขียวอ่ะ ไม่เป็นไร
เสียงขวา เสียงเสียงจากซ้ายเสียงจากซ้ายหลัง
จะคลานออกก็ไม่ได้ต้องเคลียร์บ้านนี้ก่อน ถ้าเคลียร์มาร์คส้มไม่ได้ก็คลานออกไม่ได้วงมาแล้ว โอ้โห มันโดนจากไหนอ่ะ
โอ้โห หมด
โอ้โหจะซ้ำไม่ตายซะหน่อย
เรียบร้อย
ไม่ทันตายโอ้ยนอกวงพอดีตายไหมตาย <laughs> เพื่อนทิ้ง
ตายตายไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก
เพื่อนทิ้งตายแน่นอน รอดูนาทีสุดท้ายของชีวิตเลย
ไม่รอดหรอก แต่วันนี้ก็จะรอดไหม
เรียบร้อ ย